การวาดพญานาคมีวิธีการที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นโครงสร้างและก็ รายละเอียดของลวดลายที่อยู่ในเศียรพญานาคนะครับ มีวิธีการที่หลากหลายขึ้นอยู่กับ ช่างนะครับ ที่จะประดิษฐ์ประดอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการวาดพญานาค อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราจะขึ้นโครงสร้าง เป็นลักษณะโครงสร้างของหัวกลมๆนะครับ แล้วก็เศียรขึ้นมา มานี้นะครับ แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ครับ ผมเคยทำคลิปสอนการวาดหัวพญานาคหรือว่าเศียรพญานาคไป สองคลิปนะครับ ตรงนั้นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะสอนอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ให้มีวิธีการที่หลากหลายนะครับ เราได้โครงสร้าง มานี้แล้วนะครับ แล้วก็แบ่ง ส่วนที่เป็น ช่วงของปากออกนะครับ อันนี้ ผมเคยทำคลิปสอนตำแหน่งของตาพญานาคจะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมจะ วางตำแหน่งของตาพญานาคอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้โครงสร้างหลักๆนี้นะครับ โครงสร้างหลักๆก็คือ มีตัวเหงาข้างบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นโครงสร้างตัวเหงา โครงสร้างนี้ก็จะ บรรจุกระหนกเดี่ยวลงไปนะครับ นี่ก็จะกลายเป็นกระหนกเดี่ยวนะครับ นี่เป็นกาบ นี่เป็นตานะครับ ตาพญานาคนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของปากนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ โครงสร้างของหัวกะโหลกหรือว่าช่วงแก้มนะครับ ช่วงนี้นะ ทีนี้ก็จะเป็น หน่อเล็ก หรือว่าหน่อกลางนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ หน่อเล็กลงมาอีกนะครับ นี่ก็จะเป็น สร้อยนะครับ คอแล้วก็แผงหลังครับ เราก็จะได้โครงสร้างหลักแล้วนะครับ เรียบร้อยครับนี่คือโครงสร้างหลักนะครับ ต่อไปผมจะใส่รายละเอียดแล้วนะครับ ใช้ดินสอนี้เลยก็ได้นะ เริ่มที่เหงือกก่อนนะครับ ฟัน หรือเขี้ยวเขี้ยวที่หนึ่งเขี้ยวที่สอง นี่ปากเว้าลงมาครับ เขี้ยวที่สามข้างล่างครับ ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เหงือกครับ นี่ก็จะเป็นเขี้ยวนะครับ เขี้ยวหนึ่งเขี้ยวสอง เขี้ยวข้างล่างครับ แล้วก็ฟันระหว่างเขี้ยวครับ ฟันระหว่างเขี้ยว นี่ก็จะหายเข้าไปใน เว้านี้เลยนะครับ ลิ้น เป็นลักษณะการสะบัดยอดเหมือนยอดของกระหนกนะครับ ได้แล้วครับในช่วง ปากช่วงเหงือกนะครับต่อไป จมูกครับ กลายเป็นรูปกระจังครับกระจัง นี่ก็จะเป็น ลายของ หนวด สะบัดยอด นะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง ของแก้ม สองเส้นคู่ครับ ต่อไปก็จะเป็นตานะครับ ตานี้เราจะสะบัดยอดก็ได้ นี่ก็จะเป็นกาบ ก่อนจะกลายเป็น กระหนกเดี่ยวนะครับ ข้างบนนี้กระหนกเดี่ยวนะครับ ใส่ไส้ข้างในครับ นะเรียบร้อยครับ นี่เราจะสะบัดก็ได้ไม่สะบัดก็ได้ครับ ตัวนี้ลองไม่สะบัดดูนะ กลายเป็นยอดอย่างนี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเส้นคอครับ เส้นคู่สองเส้นข้างใน นี่จะเป็นลูกแก้ว ประจำองค์พญานาคนะครับ หน้าตาเขาจะ เป็นลักษณะของ ลายประจำยามครับ ที่มองเห็นด้านด้านเดียว ครับ หลายๆคลิปผมจะใช้หมึกในการตัดเส้นนะ แต่สำหรับคลิปนี้ จะใช้ดินสอ อี อี นะครับ ตั้งแต่การเริ่มร่าง โครงสร้าง และไปจนถึงขั้นตอนการตัดเส้นที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะ ใช้ดินสอ อี อี เลยครับ ตอนเราร่างเราก็ใช้มือกดเบาๆแต่พอตัดเส้นจริงแล้วก็ ใช้น้ำหนักมือให้ แรงขึ้น ก็จะได้เส้นที่ เข้มขึ้นนะครับ เป็นเส้นจริงเลย ไม่ต้องใช้หมึกแล้วนะครับ ก็จะสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง นี่ก็แผงหลังนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เกล็ดเราก็จะทำตารางก่อนก็ได้ เป็นตารางหมากฮอต เส้นไขว้กันเฉยๆครับ พยายามควบคุมช่องให้เท่ากัน แล้วก็ใส่เกล็ดเข้าไปครับ สำหรับหัวพญานาคคลิปนี้ผมจะเพิ่มความพิเศษเข้าไป ที่แตกต่างจาก ที่ผมเคยสอนที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมา ก็คือผมจะลองใส่ น้ำหนักแสงเงาลงไปนะครับ อ่าเป็นว่าเสร็จแล้วครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ น้ำหนักแสงเงาลงไปนะครับ จะได้มีความแตกต่างจากคลิปที่ผ่านมานะ ลองดูครับ ว่าจะออกมายังไง ถ้าจะลองฝึกวาดลายไทยด้วย ดินสอที่ใช้ในการแรงเงานะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็คือดินสอ อี อี แต่ถ้าหา อี อี ไม่ได้ก็ ใช้ สอง บี ก็ได้ครับ ดินสอตระกูล B ที่ลงท้ายด้วย B สอง บี สี่ บี ห้า บี หก บี ดินสอตระกูลพวกนี้เราเรียกว่าดินสอ ไส้อ่อน ไส้อ่อนหมายความว่า มันมีความอ่อนของไส้ คือมันหักง่ายมันเปราะ แต่ว่ามันมีน้ำหนักความเข้มสูง ส่วนสำหรับดินสอที่ไว้เขียนไว้จด เราเรียกว่าดินสอไส้แข็ง พวก เอช บี พวกนั้นสำหรับ การจดการบันทึกการเขียนหรือว่าเอามาร่างภาพก็ได้ครับ เขาเรียกว่าดินสอไส้แข็ง แต่น้ำหนักเขาจะอ่อน แต่แต่ที่ผมใช้ก็คือดินสอไส้อ่อน แต่น้ำหนักเข้มครับ อ่อนไม่ได้หมายความว่าคำว่าอ่อนในณที่นี้ไม่ได้หมายความว่า น้ำหนักนะ อ่อนหมายถึงมันแตกมันเปราะมันกรอบหักง่าย แต่จะมีความเข้มของน้ำหนักครับ ผมจะลองใส่น้ำหนักดูนะครับ เพื่อสร้างสีสันในชิ้นงานสร้างสรรค์ครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ทดลอง สร้างสรรค์ลงน้ำหนัก แสงเงาลงไปนะครับ ให้ดูงาน แปลกตาขึ้นนะจากที่เคย ใช้แต่เส้นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าศิลปะไทยหลักๆก็คือการใช้เส้น แต่การใช้น้ำหนักก็จะเป็นศิลปะร่วมสมัยหรือว่าศิลปะสากลนะครับ ทีนี้เอามาประยุกต์ ใส่กับงานศิลปะไทยเราก็เรียกว่างานศิลปะไทยร่วมสมัยครับ แบบง่ายๆลงน้ำหนักสร้างสรรค์งานนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่แหละครับ ใช้ดินสอ อี อี ดินสอแรงเงานะครับ เพิ่มน้ำหนักแสงเงาเพื่อสร้างสีสันของงานให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีความเป็นสามมิติมากขึ้นนะครับ มีความหนาเราเรียกว่าความหนา ความหนา มิติที่สาม เราเรียกว่าภาพสามมิติ อ่าประมาณนี้แหละครับ พญานาค เพิ่มน้ำหนักแสงเงา